สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหมูสามชั้นผัดซีอิ๊วดำกันนะคะ เมนูที่ทุกคนในบ้านชื่นชอบค่ะ นำหมูที่เตรียมไว้มาล้างให้สะอาดค่ะ หั่นหมูให้เป็นชิ้นไม่หนาหรือบางจนเกินไป ใส่หมูลงไปในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ จากนั้นนำหอมหัวใหญ่มาหั่นเป็นชิ้น วันนี้ใช้หอมแขกค่ะ ทุบกระเทียมแล้วแกะเปลือกออกเตรียมไว้ค่ะ ผัดเพื่อให้น้ำในหมูออกมา น้ำในหมูเริ่มออก รวนจนกว่าน้ำที่ออกมาแห้ง พอน้ำในหมูแห้งดีแล้ว ใส่กระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปผัดกับหมู เทหอมแดงลงไปผัดให้เข้ากัน พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วดำลงไปใส่เยอะหน่อยเพื่อให้สามชั้นมีสีสันน่ารับประทานค่ะ เติมพริกไทยตามชอบ เติมน้ำเปล่า1ถ้วย น้ำตาล1ช้อน ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากครึ่งชั่วโมงน้ำจะลดเหลือแค่นิดหน่อย ใส่ผักชีเพิ่มความหอม เสร็จแล้วตักใส่จานที่เตรียมไว้ ก่อนเสิร์ฟโรยพริกนิดหน่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ